สวัสดีค่ะ สุดช็อกเปิดยอดเงินที่บอสพอลได้รับในดิไอคอน ยังมีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องสำหรับปัญหาการดำเนินธุรกิจของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป จำกัด ธุรกิจขายตรงที่ล่าสุดมีผู้เสียหายมาแจ้งร้องทุกข์แล้วเกือบ 1,000 ราย ทั้งนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาบอสพอล วรัตน์พล วรัทย์วรกุล เจ้าของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป ไปออกรายการ The Standard Now ซึ่งช่วงหนึ่งระหว่างการออกรายการนั้นบอสพอลได้เปิดเผยข้อมูล ยอดสมาชิกในระดับต่างๆ ของการดำเนินธุรกิจล่าสุดมีจำนวน 368,257 ราย มูลค่าเสียหายประมาณ 11,102,182,500 บาท แบ่งเป็นดีลเลอร์ 31,972 ราย ลงทุน 250,000 บาท 7,993 ล้านบาท ตัวแทนจำหน่ายเล็กมินิดีลเลอร์ 6,476 ราย ลงทุน 200,000 บาท 1,295 ล้าน2แสน หัวหน้าทีม ซูเปอร์ไวเซอร์ 43,976 ราย ลงทุน 25,000 บาท 1,099 ล้าน4แสนบาท ร้านค้าปลีก ดิสทริบิวเตอร์ จำนวน 285,833 ราย ลงทุน 2,500 บาท 714,582,500 บาท ขอบคุณสยามนิวค่ะ